สภาผู้ชมผู้ฟังรายการสสทส่วนของจังหวัดในภาคใต้นะคะจะระดมความคิดเห็นเครือข่ายทุกภาคส่วนเพื่อสะท้อนการทำงานการนำเสนอข่าวและรายการของไทย พี บี เอส ในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะโดยที่ประชุมได้เสนอมีการตั้งกองบรรณาธิการจากสภาผู้ชมผู้ฟังรายการของแต่ละภูมิภาคโดยให้เหตุผลว่าเพื่อเป็นการเสริมการทำงานให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนค่ะ การวางแผนกลไกการทำงานและร่วมขับเคลื่อนขององค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือสสทเป็นหัวข้อที่สภาผู้ชมผู้ฟังรายการสสทจะระดมความคิดเห็นจากเครือข่ายภาคประชาชนในภาคใต้ต่อการนำเสนอข่าวและรายการของไทย พี บี เอส ซึ่งเป็นเวทีภูมิภาคแห่งแรกนะคะโดยจัดขึ้นที่อำเภอลาสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากปีที่ผ่านมาสภาผู้ชมผู้ฟังรายการเปิดรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วน โดยที่ประชุมยังเสนอประเด็นในข่าวภาคใต้เพื่อขับเคลื่อนการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันโดยมีคณะกรรมการนโยบายสสท รองผู้อำนวยการไทย พี บี เอส ฝ่ายข่าวเข้าร่วมรับฟังด้วย นายอานนท์มีศรีประธานสภาผู้ชมผู้ฟังรายการสสทกล่าวว่าเวทีนี้ภาคีเครือข่ายเสนอให้จัดตั้งกองบรรณาธิการจากสภาผู้ชมผู้ฟังรายการของแต่ละภูมิภาคขึ้นเพื่อเป็นการหนุนเสริมการทำงานให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน เนื่องจากปัจจุบันประชาชนสามารถเข้าถึงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสื่อได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังทำให้การทำงานเป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้คือเพื่อให้ไทย พี บี เอส เป็นสื่อแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ